เริ่มครึ่งเวลาหลังครับครึ่งแรกศูนย์ต่อศูนย์ครับ สีแดงคลองบางทวน เสื้อกลับด้านสีขาวหนองปลิงครับ ผู้ตัดสินฝั่งนี้สังหาภาพเจริญศิลป์ฝั่งโน้นเฉลิมพันธ์ยานรังสีผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขัน ก็ ชมรมฟุตบอลหนองปลิงครับทีมงานของโก้นันนุกแล้วก็เพื่อนพ้องน้องที่อีกหลายท่านนะครับเอ่ยชื่อไม่ หมดจำ ไม่หมดขออภัยด้วย ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกทีมนักบอล แถวๆนี้นะครับช่วยทำสนามตัดหญ้า ดูบอลลงมา ของบางทวนมาตรงนี้ ณัฐวัฒน์คีรีพันธ์ตักยาวมา ให้เสรีชนสิงห์คำโม ออกไหมลูกนี้ ผู้ตัดสินสารภาพให้ทางฝั่งทีมคลองบางทวนได้ทุ่มครับ คุณอานนท์ ทุ่มมา ออกไปครับลูกนี้ผู้ตัดสิน นเรนทร์สิงห์มาทุ่มให้พิสุทธิ์เรือศรีจันทร์ พิสุทธิ์ปาดเข้ากลางโดนตัดได้ครับลูกนี้ ไม่ผ่านณัฐวัฒน์เคาะขวาให้เสรีชนพลิกไปได้นะเสรีชนสิงห์คำโม ปาดออกมาให้มาแล้วแปะ เอายิงตามน้ำโอ้โหนเรศ ให้นเรศ ศรีพรหมาครับ ขึ้นนำไปเลยครับฝั่งทีมหนองปลิง หนึ่งต่อศูนย์มีประตูเกิดขึ้นนะครับ รอบางทวน จับบอลบอลหลุดออกไปครับธีรพันธ์เขียวสะอาด เสรีชนสิงห์โมทุ่มมาพิสุทธิ์เรืองจันทร์ โดนกองหลังของคลองบางทวนตัดออกบอลไม่ได้ครับ หมายเลขสิบห้าครับธีรพล บางพิมพ์ แต่มุมของฝั่งทีมหนองปลิง เสรีชนสิงห์คำโม เริ่มตั้งมา นเรศจิ้มมาเข้ากลาง ของบางทวนเปิดโต้ ถึงบอกว่าแซะก่อนโดนฟุตบอล ก็เป็นภาพที่ดีครับผิดพลาดก็ยกมือขอโทษกัน คลองบางทวน อ้อไม่ผ่านนันทวัฒน์คีรีวัน สกัดยาวออกมา ควรไปศรีโยธินพบน้องเอิญ เข้ากลางอากาศกันอยู่ครับมาเอาเลย หนองปลิงตัดบอลได้ทางหมายเลขแปด ผ่านไปทางขวาให้เสรีชนสิงคโปร์ จับบอลหลุดออกไปครับเสรีชน ในทุ่มของทางฝั่งทีมคลองบางทวน นเรนออกขวาให้เสรีชน เปิดให้มาเหลือแปด เสรีชนอีกครั้งนึง ย้อนกลับมาให้นันทวัฒน์คีรีวัน บอลทุ่มของทางฝั่งทีม เอาเกี่ยวมาถึงบอลก่อนไหมเก้าสิบเจ็ดหมายเลขแปดของฝั่งทีมหนองปลิงครับ นเรนออกข้ามมาให้พิสุทธิ์เลือดศรีจันทร์ พิสุทธิ์โยกหลอกโดนคุณอานนท์จับบอลหลุดออกไปครับ พิสุทธิ์เรือศรีจันทร์ทุ่มไกลให้เสรีชนดูดบอลลงมา ไม่ผ่านทางฝั่งโน้นหมายเลขเก้าสิบเจ็ดไม่ได้ใส่เบอร์มา นเรนมาให้กับหมายเลขแปดกระชากหนีมาจิ้มมาให้พิสุทธิ์เรืองศรีจันทร์เคาะคืนมานเรนศรีพรหมา ต่อบอลทวนตัดมาได้คุณอานนท์คุณอานนท์จ่ายไม่ทะลุเขาเตะ ส่งบอลก็ยังดูดีครับคลองบางทวนแต่ว่าสกอร์ตามอยู่ศูนย์ต่อหนึ่ง เปิดไปได้ไหมลูกนี้ ธีรพงศ์บางพิมพ์ ไม่ผ่านเสรีชนสิงคโปร์ อย่าลืมนะครับเข้าไปดูย้อนหลังกันใน YouTube คืนนี้กลับไปก็คงจะลง พิมพ์คำว่าน้องฟุตบอลหนองปลิงสัมพันธ์ครับ ครั้งที่หนึ่ง เว้นวรรคพิมพ์ชื่อทีมของท่านนะครับ ถ้าไม่เว้นวรรคก็จะเจอหลายทีมหลายคู่ เอานี่
พอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็เจ็บพอแล้ว
แหวกของเราไป ของบางทวนผู้สาวตัวเปิดมา ยกมา พิสุทธิ์ตามมาชิง ขวัญชัยแดงใส อ้าวบอลหลุดออกมา บอลหลุดไปถึงณัฐวัฒน์กีวันออกข้างให้เสรีชน พอคืนไป ออกบอลเร็วมาได้ทันครับตรงนี้เสรีชนล็อกมุมแคบเปิดทะลุเข้ากลางมา หมายเลขแปดแต่มาแถวสองนเรนเบิ้ลมาไม่ผ่านกองหลังตัดสวนกลับ อ่า คุณอานนท์เกี่ยวไม่ทันครับตรงนี้บอลออกไป คู่ต่อไปศรีโยธิน พบน้องเอิญ ณัฐวัฒน์สั้นมา ให้เสรีชนสิงห์ขโมงณัฐวัฒน์ยกมา คอบางทวนจับไปอยู่พิสุทธิ์ตัดบอลได้ครับพิสุทธิ์เลือกสีใจกระชากไปจ่ายสายก้อยถูกเสรีชนแถวสองแต่นเรนโอ้โหตรงตัวครับบอลกระชอกออกมาหายิงสวนอีกที แม่ลูกนี้ หมายเลขสิบห้า หรือว่าอะไร ณัฐพลอยู่สิงห์ ตัดข้ามคาน ณัฐพลเปิดไกลไป ทันไหมเก้าสิบเจ็ดไม่ทันก็บอลออกไปก่อน เอานเรนศรีพรหมาจ่ายทะลุมา โอ้ควบคืนออกมาเร็ว เข้าหน้าต่างออกด้านหลังไปครับตรงนี้ หนองปลิงก็ยังนำอยู่ครับ เปิดไกลออกไปนะ สามประตูของฝั่งนี้ครับ บรรยงสิงห์คำโม โดยสั้นมาให้ครับ สิบสองครับณัฐพลอยู่สิงห์เปิดโอ้โหนี่ ณัฐวัฒน์บอลเข้ากลางมานเรนออกขวาไป ขึ้นมาไม่ผ่านกองหลังของคลองบางทวน ตัดบอลได้ก่อนครับตรงนี้ตามกันไปมา อนุวัฒน์บัลลังก์หน้า จากบอลหลุดออกไปครับ ของบางทวนเปิดมาเต็ม ไม่เห็นหมายเลขนะครับตอนนี้ นเรนเปลี่ยนออกขวาไป แต่มาโอ้โหนี่เติมไม่ขยับไม่ทันครับตรงนี้ หนองปลิง มาที่นันทวัฒน์คีรีวัน หลุดจากซ้ายมานเรนศรีพรหมา โดนบังไว้ได้ครับที่ ธีรพงศ์บางพิมพ์ นันทวัฒน์คีรีวันยิงด้วยซ้ายเอาตัวรับหลุดออกมาก็ยัง คว้าจังหวะสองได้ครับลูกนี้ ครับและผู้ตัดสิน เฉลิมพันธ์ยานรังสีวัฒนวิโบราการแข่งขัน ของคู่นี้ ผลก็ว่าทีม หนอง ปลิงครับเสื้อแดงดำ เก็บสามแต้มได้เอาชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์ครับจากหมายเลขสามนเรนศรีพรหมา